กรบอกว่าเป็นบ้านทรงไทยแต่ไม่ได้บอกดาเลยอะว่ามันใหญ่มากเกือบร้อยห้าสิบปีทำไมยังคงสภาพนี้ได้เนี่ย เฮ้ย ใครอะ
นี่กรเริ่มเข้าใจแล้วนะ ว่าทำไมดาถึงอยากได้ที่นี่เป็นที่จัดงานแต่งของเรา
ดา
คุณหลวง คุณหลวงประทีป อีฉัน รอคุณหลวง มานานนะเจ้าค่ะ อีฉันรอมานานแสนนานเหลือเกิน
ดา ดา
คุณหลวง มีคนอื่นไปได้อย่างไรเจ้าคะ ทำไม คุณหลวงถึงลืมอีฉัน คุณหลวง ลืมฝาหยาดคนนี้ไปได้อย่างไรเจ้าคะ คุณหลวงประทีป อีฉันรอคุณหลวง มานานมากเลยนะเจ้าคะ
ฝันนะเนี่ย ทำไมมันจริงมากเลยอะ กลิ่นอะไรอะ ทำไมหอมจัง ดาเหรอ ทำไมกลับมาเร็วจังเลยอะ หลนเต้าเจี้ยว แกงหอยเสียบใบมะขามอ่อน ต้มหมูกะทิ สะเดาน้ำปลาหวาน ดา ทำไมกลับมาเร็วจังเลยดา คุณ
คุณหลวงประทีป
คุณหลวงประทีปครับ
เจ้าค่ะคุณหลวง
ผมชื่อกรณ์ครับ ประกรณ์ไม่ใช่ประทีป แล้วผมเป็นหมอครับ ไม่ได้เป็นลูกท่านหลานเธออะไร
เจ้าค่ะคุณหลวงประทีป
กรณ์ครับ
เจ้าค่ะคุณหลวง
ตามใจแล้วกันครับ นี่ ดาให้คุณมาทำอาหารแล้วครับ โห ข้าวของจัดเต็มมากเลยอะ มาจากร้านอะไรอะครับ อยู่แถวปากทางป่ะครับ ชุดยูนิฟอร์มดูเต็มมากเลย
อีฉัน ฟ้าหยาดไงเจ้าคะ
ฟ้าหยาด
เจ้าค่ะ
ชื่อเพราะจังนะครับ เหมาะกับคุณมากเลยอะ แล้ว นี่ร้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
อีฉันอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่มาตลอด อยู่เพื่อรอคอยคุณหลวง
รอคอยคุณหลวง คือผมเหรอครับ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรงงๆไปหน่อยป่ะครับ เอ่อ ว่าแต่ ดาไปไหนครับ
ที่นี่มีแต่อีฉัน อีฉันคนเดียวเท่านั้น
หมายความว่า คุณอยู่ที่นี่มาตลอดเลยเหรอครับ ผมไม่อยากรู้นะเนี่ย ดาไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยอะ
คุณหลวง ไม่เปลี่ยนไปเลยนะเจ้าคะ เหมือนเดิมทุกประการ
ครับ ก็ ตอนเด็กๆผมดัดฟันนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวผมช่วย ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษครับ
มิได้เจ้าค่ะ
นี่น้ำอะไรล่ะครับ
น้ำลอยดอกมะลิเจ้าค่ะ
อืม มีหน้าล่ะ หอมกลิ่นมะลิเชียว ชื่นใจมากเลยครับ
คุณหลวง หิวแล้วหรือยังเจ้าคะ อีฉันเตรียมสำรับเอาไว้อยู่ทางนู้นนะเจ้าค่ะ
ครับ โทษนะครับ พอดีดาแฟนผมโทรมา
จะมีรักโอบกอดหัวใจ เธอไว้อยู่ที่ไหน